สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมก็อยู่ที่
เกียเกียค่ะ
<laughs> อิเกียค่ะ เราจะมาเดินเล่นกันนะคะ หลังจากแม่ไปรับเฌอแตมมาจากโรงเรียนนะ ไปโรงเรียนมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เดี๋ยววันนี้แม่จะพามาดูของเล่นที่อิเกียค่ะ เราก็เดินเข้าแผนกโซนของเล่นกันเลย เข้ามาก็เจอกองทัพตุ๊กตาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แม่ก็รีบพุ่งเข้าไปหยิบตุ๊กตาให้เฌอแตมดูเลย ตุ๊กตาที่อิเกียนะคะ จะนุ่มมาก นอนกอดสบายมาก ตัวนี้แม่มีอยู่บนเตียงตัวหนึ่งนะ แม่ชอบหมูสีชมพูอะ แล้ววันนี้มา มีลูกหมูด่างเต็มเลยอะ นี่ชมพูเทา นี่ชมพูขาว ก็ชมพูล้วน น่ารักจังเลย นี่ถ้าแตมยังเป็นแบบว่าตอนที่ยังอยู่ในเตียงเด็กอะคะ แบบว่าเป็นเบบีตัวเล็กๆ แล้วแม่จะซื้อไปให้กอด แต่นี่แตมก็กอดตัวนี้ได้แล้วนี่ ดูออกไหม มองหน้ามองห้องเลยคะ ทำหน้าหมู กระเป๋าใบนี้ค่ะ แม่เห็นโชว์อยู่ข้างล่าง มันดูดีมากเลยอะ มันใหญ่ แล้วมันก็สวย มีรูดปิดตรงนี้ด้วยนะคะ ข้างล่างเขา display ว่าเป็นกระเป๋าแบบไปนั่งชายทะเลอะ อุ๊ย มันดูสิ work เนาะ ราคาเท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็สี่ร้อยอะ โอเคเนาะ
อันนี้ไม่มีอะไรอ่ะ
กระเป๋าแม่ชอบมากเลยอะ อันนี้เป็นแบบเก็บความเย็นค่ะ อันนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ที่
อันนี้เป็นแบบธรรมดานะ แต่ แต่ผ้าหนามากเลยอะ น่าใช้มากเลย
ไหนไหน
เนาะ ใส่เฌอแตมได้เลยเหรอลูก
ไหน ไหนจะเต็มไงอ่ะ
ก็เฌอแตมใส่มิเนียน แล้วแม่ก็สะพายดีไหม
แมว
ก็สะพายไง เป็นเป้อุ้มเด็กไง เป้ปูเป้อุ้มเด็ก
เอ๊ะ เอ๊ะอยากเล่น
อ่ะไป จะเล่นไหนเดินไป เอาแล้วค่ะ เจ้าลิงมีหนทางเป็นของตัวเองอีกแล้วค่ะ แม่ก็ต้องรีบวิ่งไล่เลยค่ะ กลัวหาย ที่อิเกียเขาก็จะมี display โชว์ห้องต่างๆไว้นะคะ บริเวณนี้เขาทำเป็นห้องเด็กค่ะ เฌอแตมชอบมาก วนเวียนเล่นอยู่ในนี้ เข้าไปเต้น เข้าไปเล่นอยู่คนเดียวค่ะ ระวังหนีบมือนะจ๊ะ
มีอะไรเนี่ย นี่สวัสดีค่ะมันจะเป็นแบบเอ๊ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะอยู่ที่บ้าน นี่ค่ะที่บ้านค่ะที่บ้านนี้
ดูสิคะว่าถูกใจขนาดไหน เฌอแตมบอกว่าตรงนี้เป็นบ้านเฌอแตมค่ะ
ทำงานเหรอคะลูก
ใช่ค่ะ
งานยุ่งมากไหมคะ
นั้นไม่ดี
อืม
นั่นเนี่ย
มาดูเฌอแตมพาชมบ้านเฌอแตมนะคะ
ไม่ขอ วันนี้จะจะทำ ลิง ลิงว่านี่ แต่ว่าไม่เอาแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ๊กัน เจ๊เจ๊เจ๊แล้วเราเดี๋ยวนี้ ว่ามีชู เจ๊ กินยาใส่ลูก แดงแดงสีแดง จึงอ่ะ จึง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 ไปไปไปจึงจี จึงจีจึงจีฮะ
งานยุ่งเหรอคะลูก
นานนุ่งค่ะ แรงความว่าเชิญ เจ๊เจ๊เจ๊
พรุ่งนี้ต้องส่งการบ้านคุณครูใช่ไหม
นะคะเป็นบ้างอะไรคะ
<laughs> พ่อก็นึกว่าเฌอแตมทำการบ้านอยู่ทำการบ้านอยู่เปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทำอะไรคะเล่นเกมอยู่เหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่จะไม่ได้ทำงานนะคะ
อ๋อไม่ได้ทำงานเหรอคะพ่อนึกว่าเฌอแตมทำงานเห็นทำหน้าตาเคร่งเครียด หืม แล้วทำงานยังไงจอมอนิเตอร์มันดำมืดอย่างนั้นนะคะ
กดดูตรงไหนกดค่ะ
อืม
กดจบ
<laughs> มันของปลอมลูก <laughs>
ดูโต๊ะทำงานไปแล้วมาต่อที่เก็บของเลยค่ะ
นี่เป็นของแดงว่า
ใช่ไหม
เอ๊ะ
เหมือนที่เฌอแตมเก็บของเล่นที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เก็บก็ดูค่ะ นี่มีอะไรคุณกูดูได้มากเลย
อืม
อันนี้ช่วยอันนี้ช่วยอันนี้ช่วยอันนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรค่ะ เอ๊ะเหมือนกันค่ะอันนี้จะจะไม่มี
ตรงนี้เขาก็จัด display เป็นห้องเด็กไว้นะคะ ก็ดูน่ารักดีนะดู เป็นเตียงสองชั้นคือนอนชั้นบนนะโซนข้างล่างก็เป็นโต๊ะทำงานค่ะ ดูประหยัดเนื้อที่ดีเนอะแล้ว
จะ ทำจะเล่นเกม
อ๋อเหรอเฌอแตมของเฌอแตมนั่งเล่นเกมเฌอแตมชอบมากเลยค่ะห้องนี้ เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อ ได้เวลาไปดูของเล่นกันแล้วค่ะ
อันนี้ยาดาค่ะ ไม่ได้
สีอันนี้ครั้งที่แล้วนะคะ แม่มาดูใช่ไหมว่าน่าสนใจน่าเอาไปทำ พวกสลามหรือว่าสกุชชี่อะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีน้องๆมาถามราคาว่าเท่าไหร่มันเป็นสีสะท้อนแสงนะคะ เอาไปผสมน้ำเพิ่มได้สีก็จะอ่อนลงนะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เห็นมีน้องๆถามมานะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดรับแขกที่แม่ซื้อไปนะ ใส่บ้านตุ๊กตาบลายนะคะ ที่เคยเปิดให้ดูแล้วนะ เขาจะมีชั้นวางของ มีโซฟาตัวยาว มีโต๊ะเก้าอี้ แล้วก็หมอนหัวใจนะคะ แต่ที่แม่เพิ่งรู้ตอนซื้อไปแล้วก็คือ เขามีพวกเนี้ยเอาไว้สำหรับตกแต่งบ้าน คือแกะออกมาได้เลยเนี่ย อันนี้แม่ก็แกะไปติดบ้านตุ๊กตาพกพาที่ทำนะคะ เป็น จากชั้นวางหนังสือ นี่อันนี้เป็นกระจก เขามีห้องนอนด้วยนะคะ ที่แต่แม่ไม่ได้ซื้อไปนะ ก็คือห้องนี่ไง เนี่ยที่แต่ตัดออกมาเขาให้ระบายสีสวยเชียวเห็นไหมมาแต่ง ห้องนอนที่แม่ไม่ได้ซื้อไปนะคะ มีเตียง เตียงขยายได้นะ สั้นยาว โต๊ะเก้าอี้ ก็มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีเหมือนกันค่ะ เป็นพวกหน้าต่าง มีผ้าม่าน มีอะไร แล้วก็อันนี้นะคะ ที่ครั้งก่อนแม่ก็พูดถึงนะ ครั้งนี้ก็หยิบมาพูดอีกที เพราะว่าแม่ชอบนะคะ มันจะเป็นฉาก เป็นแผ่นนะคะ กางออกมาก็จะมีฉาก ห้องรับแขก ห้องครัว ห้องนอนนะคะ หน้าบ้านหลังบ้าน เขาก็จะตั้งในตู้ก็ได้
ของจะไหน
ก็พกพาได้
ของจะไหน
อันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ
จะไหน
ไปต่อกันค่ะ ไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไรอีก ห้องนี้ก็ของเด็กผู้หญิงนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ เฌอแตมชอบห้องนี้ไหมคะ เดี๋ยวเรามีห้องเด็กผู้ชายด้วยนะ แม่ดูห้องเด็กผู้ชายก่อนนะ บอบอยใช่ไหม มามา ห้องนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
อันนี้
อืม น่ารักไหมอ่ะ เฌอแตมเจอของถูกใจแล้วค่ะ
อ่าเฌอแตมหันมายิ้มกับพ่อหนึ่งที เฌอแตมทำอะไรอยู่คะลูก
ทำทำ
ทำอะไรคะ ไข่พะโล้เหรอ
ไอ้ทำ ทำไม ไม่คือ ตักดูเลย
ทำอะไรกินคะวันนี้ ผัดกะหล่ำปีเหรอคะลูก
ขอข้าวลำปีกับ มั่ง
ซุปเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรอะคะ
ข้าว
ข้าวเหรอคะหุงข้าวเหรอคะ
ก็หลังเฌอแตมเลิกเรียนนะคะ เฌอแตมเขาเลิกเรียนเร็วใช่ไหมแม่ก็มีเวลา มาที่นี่ก็แป๊บเดียวค่ะ ใกล้ๆบ้านด้วย ก็ชอบมาเดินเล่นกันนะ เพราะว่าเฌอแตมก็เล่นอะไรเพลินดี แล้วก็มีของเล่นน่าสนใจเยอะเลยค่ะ ถ้าน้องๆอยู่แถวๆนี้นะ ก็ลองมาเดินเล่นดูก็ได้นะ ถ้าน้องๆสนใจตรงไหนนะ อยากให้แม่พาเดินดูหรือว่าชอบอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ไว้ที่กล่องคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ไว้แม่จะพามาเดินดูอีกนะคะ วันนี้แม่ก็จะปล่อยแม่ครัวเฌอแตมนะ ให้ทำกับข้าวแล้วก็ล้างจานในครัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เฌอแตมบ๊ายบายสิลูก
บ๊ายบายค่ะ นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ